สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆค่ะ วันนี้กลางวันเข้ามาว่าจะมาดักสองหนึ่งหนึ่งแต่ยังไม่เห็นทำขบวนเลย ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว เห็นแค่ปู่ run test อยู่ที่ชานชาลาสอง ส่วนริ้วก็จะจอดอยู่ที่เวิ้ง หลายริ้วอยู่ แล้วก็มีน้าต้อม จอดอยู่ด้านหน้า โรงซ่อมใหญ่ ชานชาลาว่างค่ะ มีแต่ชานชาลาที่หกที่มีริ้วจอดอยู่ แต่ยังไม่เห็นมีหัวรถจักรใดๆที่ไปทำขบวน ปู่สี่ศูนย์หนึ่งห้า สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ จอด แล้วก็มีน้าต้อมอยู่ มีทั้งดีเซลราง มีเสียงรถไฟเข้ามา ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสองหนึ่งสองหรือเปล่า สองหนึ่งสองค่ะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ทำขบวน วันนี้ล่าช้าไปครึ่งชั่วโมง เข้ามาในชานชาลาที่ห้า มาดักรอ สองหนึ่งหนึ่ง ที่จะออก แต่ได้ สองหนึ่งสอง แทน ขาเข้าค่ะ ไม่รู้จะทำขบวนทันไหมปู่ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ถอยค่ะ เตรียมรากริ้ว สี่ศูนย์หนึ่งเก้า เข้าไปรากริ้ว สองหนึ่งสอง ออกมาค่ะ ว่าจะมาดัก สองหนึ่งหนึ่ง หลายรอบแล้วดักไม่ได้เลย ล่าช้าตลอด วันนี้ก็ สองหนึ่งสอง เข้ามาล่าช้าอีก ไม่รู้จะทำขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ทันไหม รอดูอีกสักสิบนาที มีเสียงประกาศไม่รู้ประกาศอะไร อู้อี้ไม่ได้ยินเลยค่ะ ปู่ลากริ้วออกมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะเข้าในชานชาลาที่เก้าหรือเปล่า ถ้าเป็นสองหนึ่งหนึ่งหรือว่าชานชาลาที่แปด ปู่สับรางที่รางห้ารางหกค่ะ เพื่อที่จะทำขบวนสองหนึ่งหนึ่ง ปู่ถอยเข้ามาแล้วค่ะ ทำขบวนสองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหิน วันนี้เข้าชานเจ็ดค่ะ มาดูว่าจะเป็น สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เหมือนเดิมหรือเปล่า สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ถอยออกมาหลังจากที่ลากริ้วเข้าไป แต่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ยังอยู่ชานชาลาที่ห้า ยังไม่ถอยออกมาค่ะ แล้วปู่ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ก็ ออกไปเวิ้ง ในชานชาลาที่แปดตอนนี้กรุงเทพบ้านคลองลึกกำลังเข้ามาค่ะ สวนกันกับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ วันนี้คงไม่ได้รอส่ง สองหนึ่งหนึ่ง อีกตามเคย ได้แต่ขบวน สองหนึ่งสอง ที่เข้ามา สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเข้าไปทำงานต่อแล้วค่ะ อ้าว ปู่ สี่ศูนย์สี่เจ็ด วันนี้ GEK เต็ม ย่านหัวลำโพงเลย ไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำขบวนไหนหรือเปล่า สำหรับ สองหนึ่งหนึ่ง ก็คงไม่ได้รอส่งค่ะ เพราะว่าคงล่าช้า ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วนะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ